ใหม่ เอส Play Honey Lemon อร่อยซ่าหอมน้ำผึ้งสดชื่นมะนาว น้ำตาลน้อยกว่า ดีเกินคาด ต้องลอง ผลิตภัณฑ์อีโดโล เป็นไอดอลได้ในแบบของคุณ
ในที่สุด มึงก็ตัดสินใจได้สักทีนะ
กูควรจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้ว แต่กูไม่กล้า ถึงมันจะสายเกินไป แต่ตอนนี้กูตัดสินใจแล้ว กูจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ไอ้นนท์ นี่มึงทำแบบนี้กับกูทำไมวะเนี่ย
กูก็อยากถามมึงเหมือนกันว่าตอนนั้นน่ะ มึงทำแบบนั้นกับกูทำไม
มึงก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่หรอว่ากูก็ไม่มีทางเลือกนี่
ไม่มีทางเลือกเชี่ยเลยวะ มึงไม่มีทางเลือกหรือมึงไม่กล้าเลือกกันแน่ มึงรู้ไหมว่าชีวิตสิบปีที่ผ่านมาของกูอ่ะ มันบัดซบขนาดไหน
เออกูรู้ว่ากูว่าผิด แต่ถึงแม้มึงจะลืมทุกอย่างไปอ่ะมึงก็ยังเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ไม่ใช่หรอวะ แต่มึงดูกูมึงดูกูนี่กูยังติดอยู่ที่นี่กูต้องกลับมาเป็นครูที่โรงเรียนนี้กูต้องมาทนทำตามคำสั่งผอ.ทีนี้มึงลองคิดดูดีๆนะว่าชีวิตใครบัดซบกว่ากันมึงหรือว่ากู ชีวิตมึงก็ยังมีอิสระนี่
อิสระเหรอ มึงกล้าเรียกมันว่าอิสระเหรอ เออ มันจะเป็นอิสระแน่ ถ้าเกิดว่ามึงสามารถทำให้กูลืมได้ไปตลอดชีวิต แต่ความจริงคือมึงทำไม่ได้ไง
ทำไมพี่ทำแบบนี้ ผมเข้าใจนะว่าพี่โกรธครูปอมอะ แต่พี่ต้องเลือกแก้แค้นด้วยวิธีแบบนี้เหรอ พี่ลืมไปแล้วว่าศัตรูที่แท้จริงของเราคือใคร พี่เคยสู้เพื่อความถูกต้อง แล้ววันนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
กูเคยยอมแลกทุกอย่างเพื่อความถูกต้อง แต่มันผ่านไปนานมากแล้ว จนกูไม่ค่อยมั่นใจความถูกต้องมันคืออะไร แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่กูยังชัดเจน แล้วก็แน่ใจมาเสมอ คือกูรอโอกาสนี้มานานแล้ว โอกาสที่กูจะได้แก้แค้นเพื่อนรักของกู เหมือนที่มันเคยทำกับกูเอาไว้
ขอบใจมากนะชานนท์ คุณช่วยผมได้เยอะจริงๆ คุณไม่แปลกใจบ้างหรือปวเรศ ว่าอยู่ๆทำไมชานนท์ ถึงกลับไปในโรงเรียน เอาข้อมูลไวรัส ไปให้กับธนากร คุณเชื่อจริงๆหรือว่า คนที่ปกป้องตัวเองไม่ได้อย่างเขา จะนึกอยากปกป้องพวกคุณขึ้นมา ผมอยากให้คุณทบทวนดูดีๆ เหตุการณ์ใด ที่ทำให้ผมได้รับชัยชนะในวันนี้ และชานนท์ ช่วยทำอะไรให้ผมกันแน่
ไวรัส ทุกอย่างเริ่มต้นที่ไวรัสระบาด
ใช่ ผมคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด ผมบอกให้ชานนท์เอาข้อมูลไวรัสไปบอกธนากร และผมอีกนั่นแหละ ที่สั่งให้ธนากร ทำในสิ่งที่เขาไม่มีวันกล้าทำ ทั้งการเข้าถึงรหัสความปลอดภัยของตู้เซฟที่เก็บไวรัสหรือกระบวนการแพร่ไวรัสด้วยวิธีที่เป็นไปได้ยากเป็นการชี้นำของผมทั้งสิ้น ทั้งหมด ก็เพื่อจะทำให้ผม มีวันนี้ยังไง
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วจริงๆอะ
สถานการณ์วุ่นวาย เป็นหลุมศพสำหรับคนธรรมดา แต่มันจะเป็นบันได สำหรับคนที่ฉลาดพอ ขนาดรุ่นพี่ที่คุณนับถือเป็นแรงบันดาลใจ ยังเปลี่ยนข้าง มาช่วยผมในท้ายที่สุด เพราะฉะนั้น คุณก็ควรจะยอมแพ้ได้แล้วเหมือนกัน
ท่านผอครับท่านผอครับเป็นความผิดของผมเองผมสั่งสอนเด็กคนนี้ไม่ดีเองหลังจากนี้ผมทำอะไรผมยอมหมดแล้วครับผอครับได้โปรดครับอย่าทำอะไรเด็กคนนี้เลยนะครับ แปงหนีไป
ไอ้ปอม มึงก็รู้ดิว่ายิ่งมึงใช้ศักยภาพมากเท่าไหร่ไวรัสก็ยิ่งลามเท่านั้นน่ะ
แปงรีบหนีไป อ่า อ่า อ่า
ผมผิดหวังกับตัวคุณจริงๆแล้วนะ ไม่น่าเชื่อเลย ว่ามันจะเป็นคุณ ที่ทำให้ผมผิดหวังได้มากที่สุด
ผมเคยบอกผอ.แล้ว ว่าสักวันหนึ่ง มันก็ต้องหักหลัง
ชานนท์ คุณไปจับตัวปาวเรศมาให้ผม
ที่ผมมาช่วยผอ.เนี่ย เพราะผมอยากจะแค่แก้แค้นเพื่อนของผมเท่านั้น ตอนนี้ผมได้แก้แค้นมันสมใจแล้ว หลังจากนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องของผมอีกต่อไปแล้ว
ไปบอกเจ้าหน้าที่ข้างนอก ให้จับตัวปาวเรศมาให้ผม แล้วคุณ จะไปใช้ชีวิตไร้ค่าที่ไหนก็ไป ครูปอม รู้ไหม มันมีแวบหนึ่งนะ ที่ผมเคยรู้สึกว่ารักคุณเหมือนลูก มันเคยมีแวบหนึ่งจริงๆ ที่ผมรู้สึกอย่างนั้น
เจอตัวแล้วครับ ถอยออกไป
ศักยภาพของเรา มันขึ้นอยู่กับความเข้มแข็งของจิตใจของตัวเอง ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ่อนแอ ศักยภาพมันก็จะด้อยลง
ถอยออกไป
น้องหยุดบอกให้หยุด หยุด รีบตามไปเร็ว
เกรซ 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 เกรซ
เจอกันจนได้นะ
โห เฮ้ยมึงส่งรูปให้กูแล้วใช่ปะ
ส่งแล้วส่งแล้ว
หนุน เราเป็น X-Men
ฮะ อะไรของแกเนี่ย
เราเป็น X-Men จริงๆนะเว้ยมันแบบมัน Amazing มากอะ
เฮ้ย เครื่องเสียปะวะเนี่ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย งี้ก็แปลว่าแกมีพลังพิเศษที่สามารถทำความร้อนได้และแกก็ไปทำน้ำร้อนลวกใส่ปากพี่วินเซิร์ฟงี้เหรอ
เออ
เอาน่าใจเย็นก่อนดิอย่างน้อยอ่ะแกก็พิเศษแล้วนะเว้ย
พิเศษยังไงวะแม่งไม่มีข้อดีเลยแม่งคือหายนะชัดๆอะ
เฮ้ย ไข่พี่วินเซิร์ฟไง ไข่ในตู้ฟักอ่ะแกก็ไปใช้พลังของแกอ่ะช่วยไข่ของพี่เขาเลย
ไม่เอาอ่ะพี่เขาห่วงไข่มากเลยนะ
แต่ว่านี่จะทำให้แกได้เป็น life saver ของพี่เขาเลยนะพอถึงจังหวะที่พี่เขาประทับใจอ่ะแกก็สารภาพรักกับเขาไปเลย
ไม่เอาอ่ะ
เฮ้ย เอาหน่อยเชื่อเรา ลองดู
เนื่องจากปวเรศเป็นอันตรายต่อระบบการศึกษา
นี่ผอจะใช้ไวรัสกับพวกเรางั้นเหรอ
พวกเธอสองคนต้องไปตามหาคนคนหนึ่ง
หมายความว่าไง เราต้องตามหาใคร
ผู้หญิงคนแรก ที่ติดไวรัสแบบเดียวกับพวกเรา